สวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามช่องแม่โป๊บพารวย วันนี้เรามาดู ผลลัพธ์นะคะ หลังจากที่เราทำการฉีดพ่นยาฆ่าหญ้าไปได้ สามวัน วันนี้วันที่สามนะคะ ซึ่งเป็นยาฆ่าหญ้าอินทรีย์ทำเองนะคะ วันนั้นเราได้สาธิตการฉีด ฉีดเสร็จตรงเช้าช่วงมีแดด ช่วงบ่ายก็ฝนก็มา แต่ทีนี้มาดูว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้คือต้น ต้นหญ้านะคะ หญ้าที่เป็นดอก ส่วนที่เห็นเนี่ยคือเป็นแปลงฝั่งตรงข้ามนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้ฉีด อ่า ตัวนี้คือจะเห็นว่า ปุ๋ย เอ่อ ยาฆ่าหญ้าที่เราทำเองที่ได้จากเกลือนะคะ เกลือ ปุ๋ยยูเรีย แล้วก็น้ำส้มสายสายชูนะคะ จะเห็นว่าหญ้าที่เป็นหญ้าดอกเนี่ยตายนะคะ หญ้าดอกเนี่ยตายเกลี้ยงนะคะ แล้วก็ตรงกลางระหว่างร่องที่เป็นหญ้าต้นเล็กๆก็จะไม่เห็นเลยไม่เห็นมีโผล่นะคะ อ่า อันนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ เริ่มตาย เนาะ ค่ะ อ่า อ่า เรามาดู วันนั้นมันจะมีหญ้าต้นเล็กๆเล็กๆที่เราฉีด แบบนี้ค่ะ เนี่ยมันก็ตายไป นะคะ แล้วเรามาดูหญ้าต้นใหญ่ หญ้าต้นใหญ่วันนั้น มีหญ้าต้นใหญ่อยู่ อ่ะ ดูต่อเลยนะคะ วันนั้นที่เราทำการฉีด นี่หญ้า เนาะ วันที่สามของการฉีดนะคะ หญ้าสูง สูงถึงเข่า แห้งนะคะ เริ่มแห้ง แต่ถ้าจะให้ดีเลยในช่วงที่เราทำการฉีดนะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สอง วันที่สาม ฝนจะต้องไม่ตกนะคะ แต่วันนั้นฝนตกช่วงบ่าย ฝนตกช่วงช่วงบ่าย เนาะ อันนี้เรามา อ่า ฝนตกช่วงบ่ายแล้ว หญ้า ก็ตายช้า เนาะ หญ้าตายช้านะคะ อ่า มาดูแปลงติดกัน แปลงติดกันที่หญ้ายังต้นเล็กอยู่ นะคะ หญ้าต้นเล็กอยู่ มันก็เริ่มตาย อ่า ดูนะคะ อ่า อ่า พอดีมันปลูกไม่พร้อมกันนะคะ ปลูกไม่พร้อมกัน อันนี้คือผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์ที่ อ่า เกิดจากการเอา อ่า อินทรีย์ก็คือประกอบไปด้วยพวกเกลือนะคะ เกลือปุ๋ยยูเรีย แล้วก็น้ำส้มสายชู มาฉีดนะคะ ถ้าเป็นหญ้าแบบเนี้ย หญ้าต้นเล็กแล้วแดดแรง มันจะตายเร็ว ตายเร็วนะคะ แต่ถ้าหญ้าต้นใหญ่ หญ้าต้นใหญ่ก็จะตายช้า อยู่เนาะ แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือต้อง อ่า ให้มีแดดจัด แล้วก็ทั้งวันนั้นจะต้องไม่มี ไม่มี ไม่มีฝนนะคะ วันนั้นเราทำการฉีดแล้วฝนตก มีส่วนที่เราตัวเนี้ย ถ้ามันไม่โดนแดดเลยจะเป็นอย่างนี้นะคะ หญ้าตาย เนาะ ก็ ถือเป็นการ หนึ่งแหละปลอดภัยสำหรับชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ถ้าเรามีเวลาว่างทำมันในพื้นที่ที่ไม่เยอะ สองสามไร่เนี่ย เวลาว่างวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เราก็จะมาทำการ บำรุงรักษาฉีดพ่นปุ๋ยเคมีหรือฉีดยาฆ่าหญ้าพวกนี้เราก็สามารถดำเนินการเองได้ โดยที่ไม่ต้องจ้างแรงงานนะคะ เราทำเองแล้วก็ประหยัดค่าแรง แต่ถามว่างบประมาณที่ใช้ในการฉีดพ่นนะคะ พื้นที่หนึ่งไร่เนี่ย งบประมาณที่ใช้ในการซื้อซื้อเกลือ ซื้อปุ๋ยยูเรีย ซื้อน้ำหมักหนึ่งไร่ก็ใช้ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาท เกือบหกร้อยบาทต่อหนึ่งไร่ ก็สูงกว่าการซื้อยาฆ่าหญ้านะคะ เพียงแต่ว่า เราประหยัด ต้นทุนในการจ่ายค่าแรง แล้วก็ประหยัด แล้วก็ความปลอดภัยในชีวิตของเรานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ จบเพียงเท่านี้ แล้วก็คลิปหน้าเราจะมาหาวิธีแล้วก็ความรู้ใหม่ๆให้กับทุกๆท่านได้ดูกันว่าเรามีวิธีการกระบวนการยังไงที่จะทำให้ผลผลิตของมันสำปะหลังที่เพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นการลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่าย ประหยัดรายได้ แล้วก็ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่โป๊บพารวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ